วิวสวยงามมากค่ะพี่น้อง น้ำก็ใสใส น้ำใส ไหลเย็นเห็นตัวปลาเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อรจะพาเดินเลาะ เลาะหนองน้ำ มาดูอะไรสวยๆ น้ำใสใสค่ะพี่น้องค่ะ นกเยอะนกมาก แต่แม่อรมักบรรยากาศ มันร่มรื่นค่ะ มันอาจจะแบบน้ำใสมองเห็นตัวปลาเลยเด้อ สวยงาม ออนซอน บ้านฝั่งโน้น บ้านติดแม่น้ำแถบนี้ คือสิแพงพี่น้อง แพงแพงเด้อ ราคาดี แต่แม่อรอยากให้พี่น้องเห็นวิวทิวทัศน์ สวยๆงามๆ ก็เลยพามาเลาะ แม่อรบ่รู้ว่าย่างไปหม้องนั้น จะเห็นอะไรไหม เดี๋ยวเรามาเดินไป แม่อรบ่รู้ว่าแม่อรสิเลาะเลาะไปได้บ่ แต่ว่าขอนตรงนี้มันล้ม คิดว่าสิไปบ่ได้ เพราะว่าถ้าเลาะไปนี่แม่อรสิตก นกก็สิตื่นเด้ล่ะ แม่นบ่ แม่อรคือสิบ่หนักจนเฮ็ดให้ขอนมัน มันหลุดลงไป <laughs> แม่อรสิไต่ขอนอันนี้ไปพี่น้องค่ะ คงจะไม่หนักจนทำให้ค่อยตกลง ค่อยสิตาลายย้อนค่อยใส่แว่นตานี่แหละพี่น้องค่ะ สวยค่ะ ถ้าเป็นเด็กน้อยเขาก็สิมาย่าง ปีนหินปีนหยังไปได้เลยล่ะ แต่ลำพังตัวแม่อรนี่คือสิแล้วละ ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งป่าเบิ่งนกอยู่นั่นแม่พี่น้อง เดี๋ยวแม่อรซูมเข้าไป ให้ดูกันสวยๆ นก น้ำก็ใสใส น้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลาระยิบระยับ